ศิริลักษณ์ท่าน
บทฐานหนึ่งขึ้นมาของเสือเถานะครับ
หลังจากสศิริลักษณ์เสือสี สม เพชรทวีศักดิ์ และก็กลับขึ้นไปทางเผือกน้องเจอาเปียกหมูสด น่ารับทราบนะครับ สอศิริลักษณ์บวกเสือเฒ่า ไปเมืองโจ โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ที่นี่เลย ครับไปเป็นพยานเด้อโดยความห่วงใยนะครับ นะโดยความห่วงใย
สุดยอดของการเดินทางครับผมสำหรับทีมงานของเสือเถานะครับผม หมู่บ้านก็สี่ร้อยกว่านะครับผมสำหรับทีมงานของเสือเถา เมื่อนี้ก็ทีรีอีกแล้วครับผม ตอนนี้บั้งไฟเขาหลังหมีนะครับผมมากหน่อยสำใดเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับผมบั้งไฟโผล่ไฟออกได้ไทยเบื้องไม้นะครับ
เงินล้านอยู่ใสเงินล้านอยู่ใส โอ้ยท่านอายุแม่จำเลยเลย
ไฟตอนนี้ห้าร้อยกว่านะครับ
อ่ะ เบิกกัน ด้านซ้ายของช้างขาว อ่ะ เอา บวกลบคูณหารเลยนะผม ห้าร้อยสิบพันไป เท่าไหร่ รับสองคนเวลา ตามลงมา ท่านครับ เราดี ไม่ใช่เขาดี ห้าร้อยยี่สิบห้า มันเป็นอยู่จังใด เอ้ย มันเป็นอยู่จังใด กับนี่คือลูกศิษย์เสือเฒ่าเงินล้านนะครับ กับน้อง ต้องไปสองที่เมืองเพชรสายทาน มีเงินอยู่หกหมื่นบาทท่าน เพชรสายทานมีเงินอยู่หกหมื่นบาท นะบามาตัวเลขเราไปเริ่มยี่สิบแล้วไอ้น้อง
ห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับผมขึ้นนำที่หนึ่งตอนนี้นะครับผม
อยากนะครับ อยากยี่สิบปีติด
โอ้บั้งไฟหางขาดนะครับผมแต่ว่าเล่าเบาสุดๆนะครับผม
อืม ผมไฟสี่ร้อยยังไม่ได้เรียนหางผม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน อ้าวโอ้ยบังไฟ ครับพี่น้องนะครับบังไฟบังตะกี้นี่เฮากายเฮ็ดตามกฎกติกา
สถิติใหม่ของปีนี้นะครับผมห้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับผม
เป็นบังไฟ จับเหล้า กับถ้าเป็นบังไฟเมบมากแบบสมบูรณ์ มันสิเป็นเรื่องที่สวยนะครับ
น่าจะ น่าจะแชมป์นะครับผมแชมป์แบบ
นะ นี่ก็ถือว่า
อย่างเป็นทางการเลยแหละครับผม
นั่งน้ำแขนด้วนนะครับ นี่เมื่อนี้นะครับ
เมื่อทันเนี่ยที่บ้านของเทพสมพรนะครับผม เป็นบั้งไฟที่ฟอร์มฮอตฟอร์มโหดมากๆครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเงินช่างมีอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับผม ถ้าเงินช่างออก
ประกาศเทพสมพร เจ็ดสิบสิบวิ อ่ะ
เจ็ดสิบ สิบคะแนนครับผม
เงินเจ็ดสิบสี่กำปั้นนะครับเทพสมพรนะครับเจ็ดสิบสิบวินะครับ นี่คือ ที่หนึ่งรวมนะครับเทพสมพร ชายผู้น้อยกับสี่ร้อยหกสิบนะครับ
ตอนนี้ถือว่า
กับคนที่
ขึ้นอันดับหนึ่ง
นะพี่น้องเล่นกันคุยกัน
ณตอนนี้นะครับผม สี่ร้อยหกสิบคะแนน
เบิ่งกันนะท่านเด้อเบิ่งกันนะครับ นะ
ระวังระวังมันดีดหมานเองดอกเจ็ด เจ็ดแสนสี่ ครับ หาแสนเอ็ดนู่นนะ
เงินสร้างเท่าไหร่ครับ
มื่อนี้เจ็ดแสนสี่ครับ
เจ็ดแสนสี่
สู่อย่างเดียวครับ
สุดยอดครับผม
สู่อย่างเดียวสู่อย่างเดียวพี่น้อง
นี่คือที่หนึ่งณตอนนี้นะครับผม
ครับ
อืม
แต่พี่น้องชัยชนะแต่พี่น้องอย่าไปย่าน
อ่า มันมันมาหากินเองมันดอก
กับพี่น้องเอ้ยแผนของไฟ
แมนครับแมนแมน
ของที่งานเทพสมพร คู่กรณีคู่ต่อสู้นะครับเบื้องต้นไปแล้วได้ร้อยแปดสิบนะครับ บางนี้มีหางเครื่องด้วยท่านเด้อ ครับมีหางเครื่องนะครับ
จังหวะเขาประกาศอีกสองแสนนั่นโอ้ยเสียดาย เสียดายเออก็ยังว่าบ่ทันบ่โทรมา ก็ยังว่ามันบ่ทันก็ยังว่า บ่น่าจะโทรเขาหาผมเลย ยังว่าเสียดายแฮง เนาะแม่นบ่ทันน่ะนะมันเร็วแฮง เร็วแฮง
เงินรางวัลร่วมกับ ทั้งเงินช่างทั้งเงินกลับนะครับผมกับ ล้านสี่นะครับผม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับผม ตอนนี้ขึ้นขึ้นนำที่หนึ่งนะครับผม
ทีมงานสายพินนะครับเดินออกมาเลยนะครับสายพินนะครับผม
เทพสมพรสี่ร้อยหกสิบคะแนนขึ้นนำร่วมกับเอ่อลูกชายผู้น้อยนะครับผม
เทพสมพร เจ็ดสิบสิบวิ
เจ็ดสิบ สิบวิ
ราคาช่างนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสิบคะแนนครับผม
พระเอกอีกหนึ่งค่ายนะครับสำหรับช่วงนี้
ในหนึ่งสละหางเครื่อง อ่าในหนึ่งก็ใส่ละหางเครื่องนี่
สอง หนึ่งไป ไปลูกจ้า
อ่า สองเท้า อ่ะเบิ่งกันท่าน เป็นเกลียวนะครับ
อ่ะ
ต้องเบียดต้องเบียดออกให้ได้
อ่ะ กับน้องเป็นมันแต่นะครับให้ความสนใจกับตัวเลขเด้อ กับหางบังไฟกับตัวเลขนะครับ เป็นบังไฟ เป็นเกลียวในจังหวะสุดท้ายการทะลุทะลวงเป็นผลหรือไม่ เพราะว่าตัวเลขมันสูงท่าน
ครับ โปรดติดตาม หางดี
ลงบอกไหลนะครับลงบอกไหล
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป ลุ้นระทึกท่าน เป็นไฟเลขสูง
เลขสูงบ่พอนะครับผมเงินหลายพร้อมนะครับบางนี้ ไปกับล้านซีครับผม เฉพาะเงินช่างนะครับผม
ครับพี่น้องอ่าพี่น้องที่เอาเงินจากประเทศไปไล่บอกไป จากทาง เสียเพิ่นมา นี่อยู่บนขาวนี่ท่านลีลาการลงแบบนี้นะครับ สามร้อยห้าคะแนนผ่านไป อ่า ยี่สิบผ่านไป เบิ่งไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ สามสิบผ่านไป เบิ่งกัน สี่สิบ ผ่านไป ให้ความสนใจมากๆ นะ ห้าสิบพันไป เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ ขอโยกคอยลดระดับเบาเบา ยังทำเวลา ตามลงมา ท่านครับ ผู้ใดสิเล่นหยังกันเล่นไปเด้อ อ่ะลูดบุลูดบู สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับผมเทียบสมพรนะครับผม เป็นบั้งไฟที่เผาหลายนะครับผม มันบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับผมอุ่มล่มบ่ค่อยได้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับผมช่าง เจ้าครับผม แต่ว่าภายนอกอาจจะ เป็นอย่างไรไม่รู้นะครับผมแต่ว่าช่างตีที่เจ็ดสิบ กับสี่ร้อยสิบวินะครับผม เงิน เจ็ดแสนห้า ไปกับ ล้านสี่ล้านห้านะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเป็นไฟที่ฟอร์มฮอตฟอร์มโหดอีกค่ายหนึ่งครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หนึ่งคือเก่าครับผมสี่ร้อยหกสิบคะแนนครับผม
กับท่าน อาแถตัวหางนะครับแถ